โรงงานผลิตไวน์ค่ะทุกคน ใหญ่มาก นี่ไม้โอ๊ตนะคะ ถังไม้โอ๊ต
ตอนนี้แนนอยู่ที่ไร่องุ่นนะคะทุกคน ที่นี่เขามีการผลิตไวน์เป็นของตัวเองค่ะ ของสวนองุ่นของเขาเอง ยังคงอยู่ที่เกาะไซปรัสเช่นเคยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่สวนองุ่นนะคะ
จากที่พัก สามสิบ นาทีค่ะ พื้นที่โดยมากเขานะคะทุกคนดูจะเป็นเป็นหินเป็นดินที่ปลูกอะไรไม่น่าจะได้นะ แตกต่างจากสวนไวน์ที่อิตาลีนะคะทุกคนค่อนข้างที่จะแห้งแล้ง ที่เราจะไปคือสวนนั้นนะคะทุกคนต้นองุ่นเขาจะเป็นต้นเล็กๆค่ะ แคระแกรนมากไม่เหมือนอิตาลี
ค่ะทุกคนนู่น
ต้นเขาไหมเล็กนิดเดียว คนถึงแล้ว อันนี้จะเป็นสวนที่แบบว่าไงโออิวุอ่านไม่ถูกค่ะ มีรถมาบ้างแล้วบางจำนวน ห้อมล้อมด้วยภูเขาค่ะ พาดูจากด้านนอกเลยนะคะเดี๋ยว Yeah.
เดินเข้ามาด้านหน้าเขาก็จะมีไวน์แบรนด์ของเขาอะค่ะ ที่เขาผลิตที่นี่ตั้งโชว์
นี่ค่ะโต๊ะที่เขาจัดเตรียมไว้ มีด้านนอกด้วยนะคะทุกคน จะมองเห็นวิวภูเขาค่ะ เขาผลิตจากที่สวนเขานะ
บรรยากาศดีๆยามเย็นหรือว่าบ่ายๆมานั่งจิบได้เลยค่ะทุกคน เขาก็จิบกันทั้งวันแหละ
สระว่ายน้ำด้วยค่ะทุกคน วิวภูเขาค่ะ ด้านนอกค่ะทุกคนดูวิวเขาสิ สวยมากๆ กว้างมากค่ะ ใหญ่มาก ดูค่ะทุกคนต้นองุ่นจะไม่สดชื่นสดชื่นเหมือนที่อิตาลีอีกแล้วพูดอีกแล้ว ดูดินเขาก็ รสชาติของไวน์ก็คงจะแตกต่างกันเช่นกันค่ะ
ตอนนี้เราเดินชมบรรยากาศโดยรอบก่อนนะ คะ
I think we will drink six premium wine.
ถ้าอากาศดีๆจะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ Yeah.
No, no worries.
ลงไปข้างล่างนะคะทุกคนไปดูการผลิตค่ะ
Then
ลงไปหลายชั้นเหมือนกัน เย็นอากาศเริ่มเย็นค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็จะพาเดินดูแล้วก็อธิบายเรื่องการผลิตแบบคร่าวๆนะคะทุกคน จากห้องหนึ่งแล้วก็ไปอีกห้องหนึ่ง อันนี้เป็นห้อง packing ค่ะ
กล่องไวน์เขาค่ะทุกคนที่เสร็จแล้ว
This is it's only for testing.
Cycle of producing wines, uh, humidity, sort of just uh, absorbing the temperature. Uh,
ห้องเก็บไวน์ค่ะทุกคนใหญ่มาก นี่อ่าถังไม้โอ๊กนะคะ
ห้องนี้อากาศกำลังเย็นสบายค่ะทุกคน หอมถังไม้โอ๊กเหมือนกันนะ แต่ละถังเขาก็จะมีวันเดือนปีบอกว่ากี่ปีแล้วอายุของไวน์เขาอะค่ะ
Yeah.
เขาต้องคอยหมุนด้วยนะคะ ตรงนี้มีล้อด้วยให้หมุนถังไวน์
เขาต้องหมุนนะคะ
Lovely. Let's go try the wines. We're gonna figure out.
มาแล้วสิ่งเราต้องทานกับไวน์
ห้องท้ายสุดนะคะก็คือห้องชิมไวน์ค่ะทุกคน
วันนี้เราจะลองหกขวดนะคะหกรสชาติของไวน์
บนเกาะนี้เขาก็ปลูกองุ่นเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน มีหลายสวนมาก แต่จะไม่โดดเด่นเหมือนอิตาลีค่ะ เพราะที่นี่ต้นองุ่นเขาจะแคระแคระแกรนแกรนค่ะ ดินเขามันจะไม่เหมือนดินค่ะทุกคน มันจะหนักไปทางหินมากกว่า ถามว่ารู้เรื่องรสชาติของไวน์ไหมก็ไม่นะคะ เอาที่เราดื่มแล้วเรารู้สึกว่าชอบ เอาอย่างนั้นมากกว่า ดีค่ะ นั่งดื่มไปคุยกันไป จากหลายคนก็มาจากหลายที่ค่ะ แล้วก็หลายๆคู่นะคะ เขาก็มาจากเมืองนี้แหละ เหมือนชาวเชียงใหม่มาเที่ยวภูเก็ตอะไรประมาณนั้นค่ะ ก่อนที่เขาจะให้เราชิมแต่ละขวดแต่ละรสชาติ เขาก็จะเล่าถึงประวัติของไวน์ค่ะ ว่าไวน์นี้ผลิตจากองุ่นชนิดอะไร แล้วก็สีของไวน์ได้จากเปลือกองุ่นหรือว่าอะไรพวกนั้นนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นมาด้านบนค่ะทุกคน ตอนที่เราเดินเข้าแรกๆแหละ เราชอบรสชาติไหนเราก็ซื้อกลับบ้านค่ะ
บ้านแล้วค่ะ ได้แล้ว ได้สิ่งที่ต้องการแล้วค่ะทุกคน กลับบ้านแล้ว
ลานจอดรถที่เขาเอาไว้ต้อนรับลูกค้าคือกว้างมากๆเลยค่ะทุกคน วันที่แนนมาวันนี้คนก็เยอะนะคะ มีกลุ่มหนึ่งที่ไปก่อนหน้าแนนแล้วด้วยค่ะ
น้องน่ารักมากค่ะทุกคนดูแกว่งหาง น่าจะเป็นมิตรนะคนนี้นะลูกนะ เอ้ย
ไซปรัสเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับสามในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ